แรกมาแล้ว
สวัสดีจ้าได้มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมู
มีแก๊สดิบ่
ฮะ
แก๊สได้แล้ว
ข้าวต่ำมักหุ่งดิบ
แก๊สยังไม่ได้เลย
เออ
ผู้ใดพาต่ำมักหุ่งสุก
น้องหุ่งสุก
ไว้
มักหุ่งดิบนะเลย
คอยเชื่อว่า
อันนี้เหลืองตัวนี้
คอยเชื่อว่าปอกออกมามันต้อง เหลือง
พิสูจน์กัน ไปปาดดู นี่ไง
<laughs> เดี๋ยวสิเอาซึกซึกเถียงเหลืองหรือบ่เหลือง
ดิบ อันนี้มะฮุงเหลือง
เปิดไฟเหตุผลเลย
อันนี้เหลือง อันนี้ไม่เหลือง
อ๋อ
สองอย่าง
เออเดี๋ยวกันลูกกัน ไปหาวัตถุดิบอันต่อไป
อิหยังมักกะทิน
เร็วๆ
ขึ้นเอาเลย
ไป
เดี๋ยว ใครจะขึ้น
ไป
ไอ้เปรี้ยวเหรอ
ไปเลย
เอากันขาจ้างกันยังไม่เอาลงเลยนี่
เอา
พระจะได้หา
โอ้
อะไร อ๋อ
บอยโบขึ้นรถเฮา
เอา
เอาเอา
เอาเออ
เอาดีๆได้เฮ้ย กว่าจะได้กินแต่ละอย่างนะทุกคน นี่แหละ
ขึ้นท้ายเลย
ลูกคอยกันค่ะฮะ
เดี๋ยวก็พอเบิ้งลูกเบิ้งหลานเนี่ยจะให้มันขึ้นเฮ็ดพี่จ้า มันใช้แนวใดมันเฮ็ดรถได้นะมันบ่ฮู้มือหยัง
อย่าสิ ผู้กำกับนะนี่ ผู้กำกับนั้นอยู่เบื้องล่างนี่
เอาลงมาลงมา
ขึ้นมานักนำ
เอาดีๆเด้อ บ่ได้มีมือจับได้ พูนไปทางพุ่นย่างไปทางพุ่น
ยางไปทางไหนมันยางไปได้เลย
ขาซีแกแลอยู่ติ กว่าจะได้กินเด้อพี่น้อง เออ
นั่นแหละ
แต่มันก็เหรอ
เมื่อคืนนี่ก็เอาแบบนี้ละบอก
บ่แล้วพุ่นเอาทางพุ่นเถอะเนาะ
บอก
เอาตัวนี้แกะ
ลงมาเลยเอาเลยเอาบนนั่นแหละเอาเมื่อนั่นละ
กรีดก่อนกรีดก่อน
เอาเมื่อนั่นละ
อื
เออ
มได้มาแล้วจ้า เมื่อเธอบอกว่าอยากกินส้มตำ
อืม
เมื่อเธอ
ให้
เมื่อเธอบอกว่าอยากกินส้มตำแสน อะไรมันมันเอิ้นภาษาไทยว่าหยัง
ผักกระเฉด
ผักเกษตร
มักกะทินบ้านเฮา
กระเกษตรบก
เมื่อเธอบอกว่าอยากกิน ส้มตำใส่ผักเกษตร
ไป
เราก็จะ
มะละกอสุกก็มีมะละกอดิบก็มีสองอย่างเนาะ
แล้วอะไรวะ วัตถุดิบอะไรอีกบักเอิกอุ้ยมี
นี่เหรอ
บักเอิกอยู่หลังผุน
กินนั่นแหละมัน
เลาะเลาะไปทางหลัง
เป็นวัตถุดิบต่อไปนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ว่าใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอ้ไอ เดี๋ยวกดถ่ายเลยนะจะไปถ่ายบ่าวมืดช่องมนต์โอมก่อน กดถ่ายเครื่องนี้ให้ด้วย
ขาย ทำไมอ่ะ ตอนที่ลงสับแล้วเหรอ
อืม ถ่ายอะไรก็ได้หมดแหละ
เอากับบอกก็ได้
อ่าตอนไหนก็ได้
ถึงอยู่ไปฝัน
สวยสวยสวยโอ้ยเปรี้ยวขาวมากเลยเครื่องพี่อ่ะ
เนาะ
อืม
ตัวจริง
สวยกว่าตัวจริงนะเนี่ยเครื่องพี่เนี่ย
โอ้ยหาว่าอีกแล้วเนาะเปรี้ยวเนาะ สวยกว่าตัวจริงว่าซ่านแสดงว่าตัวจริงบ่สวยว่ะ ว่าตรงๆโลกเนี้ย
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ลุกไปไหน
ก็มาโหลดคลิปไว้ดูคลิปก่อน เพื่อเขาสิซับมะละกอแล้วเสือ อีกโดน
ไปถ่ายอันนี้
อันนั้น
เพื่อละซับแล้ว
กระเฉดรูดเอารูดเอา ตำผักกระเฉดกินกินแกงเม็ดกระถินกินกับผักกระเฉดบาดกัน
เอาพักนั้นเลยค่ะ พักที่
อยู่นี่ไงอ้อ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 ไปตกแต่ง
กินข้าวแล้วจังไปส่งปูนมัน
กลัวขยะบอกคือกองมันบ่นั่นกล้องส่องมาบ่เห็นเห็น กล้องมา อืม อืม
ลักไปร้านกาแฟมาที่นี่
โอ้ยไปกาแฟที่บ้าน
เหรอ มีการเอากาแฟมาอ้างกันโอ้ยหอมห่วยห่วย
กลิ่นโสมออกเลยอ่ะ
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยห่วยเออป้าแต่บ้านแกกินโสม
กินโสมเลยไม่เหนื่อย แต่เดินไม่ทันย่าสักที
ไปอีกแล้ว
โอ้ยากเอาของแคล้วว่องไวเด้อไม่ทันเด้อเดี๋ยวนี้นะ
โน่นเห็นแล้วนู่น
ไปไหนเอ้าไปห้องน้ำเมื่อกี้นี่ไปถ่ายห้องน้ำ
นู่น นู่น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 อยู่กับมืดเลย
เหรอเสือเปล่า
เสือป่ะไม่รู้เดี๋ยวเสือ
เสื
เอา
ยังไง
อย่าไปห้องน้ำ
ก็ใส่น้ำไงก็ล้างไง
ไปเอาไอ้มืดมาแล้ว แกจะไปทำไม หนู
ไปหาป้าเหรอ
ก็ไปถ่ายคลิปข้างห้องน้ำเขาดู นั่นไงมองไปเห็นเสือสี แกเห็นคลิปไอ้มืดไหม
เอาไปไทยไปละไปไทยบ้านบางภาษาบ่หาถ่ายบ่หา
บ่ได้ถ่ายจะต่อไปจะไปแกะกระเชดอยู่นี่กับ
บ่
เครื่องสมองอยู่นี่แล้ว
นึกว่า นึกว่าถ่ายอยู่
โยเอาไว้ตอนตำมะฮุ่งเนี่ยแม่เหย
แกเฮ็ดดีดะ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 อะไรแต่
มันเฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละ
อืมเฮ็ดยูทูบ
<laughs> บ่จักคนปึกบ่
ก็เฮ็ดตะโกนเฮาโห
เฮ็ดกับคนมันปึกเนาะบ่ได้หัดบ่ได้เรียนเด้ซะ
ย้อนเกิดก่อนนี่ละบอกมันเลย
อืม
เออ
มันเลยบ่ทันสมัยบ่
<laughs>
ยายรู้ว่าเกิดก่อนเกิดก่อนเลย
อะไรเนี่ย
เอาแล้วโอ้ยสองสามหน่วยก็พอแล้ว
เกิดก่อนแล้วมันไม่ทันสมัยไง
มันสมอยู่ได้เปรี้ยวมาก
ยายรุ่นก่อนมันรุ่นรุ่นล้าหลังใช่ไหม
อยู่โบราณ
ถ้าเราขนออกอะไรแบบนี้
ก็ใส่น้ำแล้วก็หุกหุกหุกก็ออกแล้วแล้ว
แกะผักกระเฉดกัน มืดเอ้ยข่าวเที่ยงกันเด้อ
แกะถั่วใส่ไหมจะได้แกะให้
เดี๋ยวไปผสมปูนให้ดอก
ตัวขั้วก็มีใส่ก็ดีนะปุ๊
ตำไทยดิเหรอ
ตำลาวนี่แหละ
ตำลาวใส่ถั่วต้มไงตำไทยใส่ถั่วคั่ว
โย่ ใส่ถั่วขั่วยังพอทนใส่ถั่วต้มนี่คนละโย
ใส่ตัวจมนี่พอเลย
มานั่งแกะอยู่นี่อีกละติ
เออบ่แม่นสิแซ่บปะโทบ่
ใส่ตัวขวดนี่พอเลยใส่ตัวจมนี่พอเลย
<laughs>